สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับโดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับกำหนดการนะครับที่จะเป็นการฝึกซ้อมรบร่วมระหว่างรัสเซีย จีนและก็อิหร่าน โดยข่าวนี้ครับออกมานะครับเนื่องจากเอกอัครราชทูตของรัสเซียประจำอิหร่านนะครับได้มีการประกาศออกมาว่าจะมีการซ้อมรบทางทะเลร่วมกันในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้บริเวณมหาสมุทรอินเดีย โดยการฝึกซ้อมทางเรือแบบพหุภาคีนะครับจะจัดขึ้นทางตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดียในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 การฝึกครั้งนี้นะครับก็จะมุ่งเน้นไปที่การค้นหากู้ภัยและก็รวมถึงมาตรการต่างๆ ที่จะถูกใช้ในการรักษาความปลอดภัยในการเดินเรือของทั้งอิหร่าน จีนและก็รัสเซีย โดยก่อนหน้านี้นะครับรัสเซียจีนและก็อิหร่านเนี่ยเคยมีการซ้อมรบร่วมกันที่มีชื่อเรียกว่า Maritime Security Belt นะครับก็จัดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 2019 ซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมครั้งนั้นครับกองทัพอิหร่านก็ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าจะมีการซ้อมรบแบบนี้นะครับอยู่เรื่อยๆ โดยการซ้อมรบร่วมกันครั้งแรกครับอิหร่านเนี่ยส่งเรือเข้าร่วมถึง 6 ลำ ก็จะมีทั้งเรือรบนะครับแล้วก็เรือลาดตระเวน ส่วนทางจีนนะครับก็ส่งเรือเข้าร่วม 1 ลำ ก็เป็นเรือพิฆาตที่มีชื่อว่าชีหนิง ส่วนทางรัสเซียนะครับก็ส่งเรือเข้าร่วมเนี่ยทั้งหมด 3 ลำ ก็จะมีเรือรบ 1 ลำ เรือบรรทุกน้ำมัน 1 ลำ แล้วก็เรือลากจูงอีก 1 ลำนะครับในการฝึกซ้อมครั้งที่ผ่านมาในปี 2019 โดยการประกาศครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ถูกดึงออกจากอ่าวเปอร์เซีย และเปลี่ยนตำแหน่งนะครับในอินโดแปซิฟิกเพื่อกดดันจีน และประกาศนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐ ญี่ปุ่น และก็ออสเตรเลียกำลังดำเนินการฝึกซ้อมร่วม ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมการป้องกันภัยทางอากาศ รวมถึงทางเรือนะครับที่เกาะกวม โดยการฝึกของทางสหรัฐนะครับก็จะเน้นการต่อต้านการโจมตีในอนาคต ซึ่งเขานะครับกำหนดเป้าหมายว่าอาจจะถูกโจมตีจากประเทศมหาอำนาจอาทิเช่นจีนและก็รัสเซีย ซึ่งทางฝั่งสหรัฐนะครับเรียกการฝึกซ้อมนี้ว่า Cope North 2021 ซึ่งก็คาดว่าจะดำเนินการจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ โดยตอนนี้นะครับมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐก็ได้มีการฝึกซ้อมเตรียมรับมือนะครับแรงกดดันจากทั้งจีนและก็รัสเซีย เพราะฉะนั้นครับมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มีทั้งรัสเซียและก็จีนเป็นตัวหลักเนี่ยก็จะต้องมีการแสดงอำนาจเช่นกัน จึงมีการเตรียมฝึกซ้อมร่วมนะครับแล้วก็จะมีอิหร่านเข้ามาสมทบ เพราะเนื่องจากสหรัฐกับอิหร่านนะครับก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นโอกาสดีครับที่จีนรัสเซียและก็อิหร่านเนี่ยจะมีการฝึกซ้อมร่วมกัน เพื่อแสดงศักยภาพให้กับฝั่งพันธมิตรของสหรัฐได้เห็นเช่นเดียวกัน โดยทั้งจีนรัสเซียและก็อิหร่านนะครับให้เหตุผลในการฝึกซ้อมครั้งนี้ว่า เป็นการฝึกซ้อมการกู้ภัย และก็การป้องกันนะครับภัยอันตรายต่างๆ ในการเดินเรือของทั้ง 3 ประเทศ แต่ความจริงแล้วผมมองว่าอาจจะเป็นการแสดงศักยภาพมากกว่านะครับ เพื่อเป็นการตอบสนองการฝึกซ้อมรบร่วมนะครับของสหรัฐและก็ญี่ปุ่นและก็ออสเตรเลียนั่นเองหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ